หลายวันต่อมา พ่อกับแม่ของหนูอิงฟ้าได้กลับมาจากที่ไปทำงานต่างประเทศ ทั้งสองดีใจมากที่เห็นอิงฟ้าที่มีวิญญาณของฉันสิงอยู่ข้างในดูแข็งแรงดี แล้วครอบครัวที่พร้อมหน้าก็มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน พูดคุยเรื่องที่ต่างประเทศอย่างสนุกสนาน เป็นชีวิตที่ฉันไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน แต่ความสนุกของพวกเราก็ต้องหยุดลง เพราะว่ามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญบุกเข้ามาในบ้าน พวกมันคือสองมือสังหาร และฉันจำได้ ว่าพวกมันเป็นมือสังหารในองค์กรเก่าที่ฉันเคยอยู่ หรือว่าพวกมันรู้เรื่องของฉัน เลยตามมาจัดการฉันอีกรอบ เพราะเป็นห่วงพ่อกับแม่ของหนูอิงฟ้า กลัวทั้งสองจะโดนลูกหลง ฉันเลยพุ่งเข้าไปสู้กับมือสังหารอย่างลืมตัว ฉันแตะพวกมันจนกระเด็นไปไกล พ่อแม่ของอิงฟ้า มองดูการต่อสู้ของฉันด้วยความตะลึง สุดท้ายฉันก็จับพวกมือสังหารได้ แล้วฉันก็สอบสวนพวกมันว่าพวกมันต้องการอะไรถึงได้บุกเข้ามา แต่คำตอบของพวกมันทำให้ฉันตกใจขึ้นไปอีก พวกมันไม่ได้มาเพราะฉัน แต่พวกมันต้องการชีวิตของพ่อแม่หนูอิงฟ้า แท้จริงแล้ว มีคนจ้างวานให้พวกมันมาทำร้ายพ่อแม่ของหนูอิงฟ้า เพราะเรื่องความขัดแย้งในธุรกิจ พวกมันบอกว่า ผู้จ้างวานเป็นประธานของบริษัท คู่แข่งรายใหญ่ของพวกเขา ฉันเลยใช้ทักษะแฮกเกอร์ที่ฉันมีติดตัวมาตั้งแต่เป็นนิลินสีเงิน ทำการแฮกระบบในบริษัทของพวกมัน เพื่อหาหลักฐานการกระทำความผิดของเจ้าประธานนั่น ฉันได้รับข้อมูลการกระทำของพวกมันเต็มเลย ฉันเลยส่งข้อมูลพวกนั้นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมกับมือสังหารพวกนั้น ฉันหวังว่า พรุ่งนี้จะมีข่าวเรื่องที่เจ้าประธานนั้นโดนจับ เผยแพร่ ออกไปทั่วบ้านทั่วเมือง ตอนนี้งานของฉันเสร็จแล้ว ฉันควรจะหาเหตุผลดีๆไปพูดกับพ่อแม่ได้แล้ว หวังว่าพวกท่านจะเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดนะ แล้วอีกอย่าง ฉันไม่ควรหยุดการฝึกฝนของฉันไว้แค่นี้ เพราะฉันไม่รู้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือไม่ ฉันจะต้องแข็งแกร่งเพื่อจะปกป้องครอบครัวของฉันได้ เพราะตอนนี้ฉันได้มีครอบครัวแล้ว จะไม่ปล่อยให้ใครมาพราก พวกเขาไปจากฉันเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นมือสังหาร หรือพวกแก๊งอันธพาล
ถนนในเมืองที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คน เมื่อแผงขายหนังสือพิมพ์เปิด การพาดหัวข่าวที่น่าตกตาลึงว่า CEO ของ X-Corp ถูกจับในข้อหาสมคบคิด เพื่อก่ออาชญากรรม และจ้างวานฆ่า ผู้คนที่ได้รับข่าวสารนี้ต่างตกตะลึง พวกเขาไม่อยากเชื่อเลยว่า คนที่มีภาพลักษณ์ใจดีแบบนั้นจะก่อคดีมากมายขนาดนี้ ผู้คนต่างก็ก่นด่าประธานที่ชั่วร้ายนี้ด้วยความโกรธ เช่นเดียวกันกับเอ็ดมัน ประธานที่ชั่วร้าย ในตอนนี้เขาโกรธมาก ที่โดนจับ เขาประกาศว่าเมื่อใดที่ตนออกไปได้ ตนจะกลับไปแก้แค้นพ่อแม่ของอิงฟ้า
แต่ตอนนี้คงทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะหลักฐานทั้งหมดมันมัดตัวเขาเอาไว้ ทำให้ต้องติดคุกไปอีกหลายปี
และนี่ก็คือจุดจบของคนเลว
ฉันได้รับข่าวแล้ว มันจบได้สวย แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกตอนไหน ฉันถึงต้องแข็งแกร่งขึ้นไง ถ้าฉันมีความสามารถพอที่จะปกป้องใครได้แล้ว วิวที่ฉันเห็นอยู่ในตอนนี้ก็คงจะไม่หายไป ฉันชอบชีวิตที่ฉันเป็นอยู่ในตอนนี้มาก ต้องขอบคุณหนูอิงฟ้าที่มอบชีวิตอันแสนวิเศษนี้ให้แก่ฉัน ฉันคิดว่าเรื่องราวมันจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่ฉันคิดผิด เมื่อคุณแม่ของอิงฟ้ามาพูดกับฉันว่า จะให้ฉันมันกับลูกชายของเพื่อนพ่อ ฉันตกใจมาก จนไปถามพ่อของหนูอิงฟ้า ว่าเรื่องการมั่นมันคือเรื่องจริงหรือเปล่า ซึ่งพ่อก็ตอบว่า ใช่ ในชีวิตนี้ ฉันอยากจะหาคนรักด้วยตัวของฉันเอง แล้วทำไมจะต้องกลายเป็นแบบนี้ ฉันเข้าอินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาข้อมูลของชายคนนั้นทันที เพราะเขาเป็นคนดัง ข้อมูลเลยขึ้นมาเพียบ ฉันได้รู้ว่าเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่เก่งมาก แต่นิสัยเย็นชา มีบางข้อมูลบอกว่า เขาไม่ชอบผู้หญิง เพราะไม่เคยเห็นเขาควงผู้หญิงมาก่อนเลย ฉันไม่รู้หรอกว่าชายคนนั้นจะเป็นยังไง แต่ฉันจะต้องพูดกับเขาให้รู้เรื่อง ว่าการมั่นของเราจะไม่เกิดขึ้น
แต่นิลินไม่สามารถรู้ได้ว่าคนที่เธอรู้จักในอดีตกำลังจะกลับมาพัวพันกับเธออีกครั้ง ในชีวิตนี้ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี ก็ไม่อาจรู้ได้เลย จนกว่าจะถึงตอนนั้น ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ